ปะปาดาดา ปะปาดาดา ปะปาดาปิ้งช้อปปิ้ง ให้คุณเลือกซื้อความสวยซื้อสุขภาพที่ดี ปิ้งช้อปปิ้ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการปิ้งช้อปปิ
ช้อปปิ้ง้นะครับวันนี้คงจะแปลกใจนะครับเอ๊ะทำไมเราสองคนมาอยู่นอกสตูดิโอนะครับ
ง ถูกต้องค่ะวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเด็ดจริงๆพี่ไทย
เด็ดยังไงครับ
เพราะว่าวันนี้นะคะเราได้รวบรวมค่ะเหล่าบรรดาสาวๆแต่ละวงการแต่ละอาชีพเพราะอย่างที่เราเคยบอกไปแล้วว่าคารพัฒตอนนี้ครอบคลุมทุกวงการทุกอาชีพ
ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่หมดแล้วค่ะตอนนี้
ครับผม
เราได้
ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้านักศึกษาพริตตี้ดารานางแบบแล้วก็
พริตตี้ดารา นักกีฬา
สาวประเภทสองด้วยนะครับ
คือครอบคลุมหมดแล้ว
ครับทุกอย่างเลยนะครับวันนี้ก็น้องป้องผมนะครับถือว่าเลิกดีวันนี้ก็เลยออกมาพบปะกับพวกเขาเหล่านั้น
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะไปถามเคล็ดลับความสวยความงาม
ค่ะ
ก่อนและหลังระหว่างที่เขาก่อนยังไม่ได้รับประทานคาราพัทจนถึง่
ใช
รับประทานคาราพัทไปแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาบ้าง
ถูกต้องค่ะซึ่งตอนนี้นะคะสาวๆเหล่านี้นะคะเขาก็กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แต่ว่าเราจะแอบซุ่มไปบุกไปหาเขากันค่ะ
ครับผม
ว่าเขาเนี่ยนะคะทำอะไรอยู่และเขาทานคารพัดอยู่จริงหรือเปล่าและเขาทานแล้วเขาเห็นผลไหม ถ้าอยากรู้แล้วนะคะตามเราสองคนไปเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
พร้อมแล้ว
ที่แรกไปกันเลยครับผมเชิญคร
ไปเลย
ปะปาดาดา
ับ
ดาดา ปะปาดาปิ้งช้อปปิ้ง ให้คุณเลือกซื้อ
นี่พี่ไทยแขกรับเชิญที่มาวันนี้ใครกันคะเนี่ย
เรื่องความสวยความงามเนี่ยต้องยกให้ผม
โอ้โห
เรื่องผู้หญิงสวยอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้
<laughs> ผมเนี่ยสอดส่อง
โอ้โห
เจอ
ขนาดนั้น
จริงๆแล้ววันนี้นัดน้องเข้ามาด้วย
นี่ แล้วยังไงคะ
ที่หมู่บ้านนี่ว่าเอ๊ะเราจะมาถ่ายน้องคนหนึ่งซึ่งแบบว่าน้องป้องเห็นแล้วนะน้องป้องต้องแบบว่าเฮ้ย เขาสวยขนาดนี้เลยเหรอ
จริงป่ะ
หลังจากที่เจอกันปีหรือ2 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ยิ่งสวยกว่าเดิม
สวยถึงขนาดว่าพี่ไทยเนี่ยชวนออกจากสตูเพื่อมาหาเขาถึงบ้าน
รับรองน้องป้องเจอพวกนั้นจะต้องแบบหายเหนื่อย
ขนาดนั้น
แต่ปัญหาของเราก็คือ
แล้วตอนนี้คือ
จำบ้านเลขที่ไม่ได้
แล้วนี่เราพี่ไทยพามาที่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ยนู่นเปล่านู่นเปล่าไปดูนู่น
บ้านน้อง จำได้ไหม ที่ไหน
ปะปาดาดา
นู่นซอยนู้น
ดาดา ปะปาดาปิ้ง
น้องแยม พี่มาแล้วครับน้องแยม
โอ้โห สวัสดีค่ะน้องปอง
น้องแยมสวัสดี น้องแยมพี่เอาอะไรมาฝากรู้ไหม
อะไรคะ
เอาขนมปังปอนมาฝาก
ไม่ใช่ค่ะ
อยากจะกินแยมใส่แยมเหลือเกิน
โอ้โห
ตกใจหมดเลยจะบอกว่าเสียงพี่ไทยกลบนิ้งหน่องเมื่อกี้ต้องรีบเปิดประตูเลยอ่ะ
เขาคุยต้องนานเขาบอกว่าสาวสวยที่มาวันนี้นะคะเป็นแบบว่าสาวสวยมากแบบว่าสวย
ค่ะ อืม
คุ้มค่ากับการที่เดินมาหา
เสมอ คุ้มค่าใช
โอ้ย
นะครับต่อนนี้แดดมันร้อนมากจะไม่ชวนเข้าไปคุยข้างในบ้านเหรอครับ
ร้อนร้อน
ฮะ
เข้าบ้านก่อนดีกว่าค่ะพี่
ใช
นะ
ไทย่ลืมเลย
เพราะว่าเราไม่เท่าไหร่แต่นู่นจะละลายแล้ว
เริ่มละลายแล้วค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่านะครับไป
ค่
ไปเลยค่
แล้วเจอกันได้
ะ
ปาดาดา
ะ
ดาดา ปาปาดาปิ้งชอบ
ว่าไงเจ๊
มาแล
โอ้โหที่บ้านนี่
้ ว ใหญ่โต
ร่มเย็นมากนะครับ
ร่มเย็นมากๆ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าสาวสวยก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมเจอกี่ปีกี่ปีก็สวยตลอด
สวยเหมือนเดิมผิวพรรณ นี่เราเจอกันมา20 ปีแล้วนะตั้งแต่เขาเล่นจากวงอ่ะ
อ๋อตั้งแต่ตัวเท่านี้
ตึงเนี่ยตัวเท่านี้
โอ้โหอันนั้นคนหรือเปล่า ถามนิดนึงแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะมีผลงานทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็เป็นผู้ประกาศคั่นรายการทางช่อง7ค่ะแล้วก็มีละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้ากำลังถ่ายทำอยู่เปิดกล้องไปเดือนนี้ค่ะ
ค่ะ
งานชุกตลอด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรับเชิญค่ะเรื่องยมบาลเจ้าขาแล้วก็ธิดาพญายมใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ในงานเยอะขนาดนี้เนี่ยเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะ
ผิวพรรณหน้าตา
อืม
จริงๆเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองมากๆพี่ไทยโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนี่แบบโอ้โหไม่ได้เลยผลไม้นี่ทุกอย่างต้องแบบเป๊ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็นอกจากทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็คือต้องทานอาหารเสริมทุกอย่างบำรุงผิวพรรณทุกอย่างอ่ะคือแบบว่าตั้งแต่ภายในจนสู่ภายนอก
อืม อืม
ไอ้รับประทานคือไม่เท่าไหร่แต่ไป
อืม อืม
ใช่
โดนพวกมลพิษต่างๆสิ่งแวดล้อมที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากนะ
ใช่ใช่ อืมใช่ค่ะ
ใช่
ณปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับมันต้องยิ่งมีตัวช่วย
ถูก
ถูกต้อง
มากขึ้น
ต้อง
ใช่
ตัวช่วยที่ว่านี้คืออะไรคะ
โอ้โหอันนี้อย่างที่บอกนะคะว่า
อย่าบอกว่าแฟน
<laughs> อันนั้นอ่ะเขาอันนั้นคือทางใจอยู่แล้วแต่อันนี้คือร่างกาย
อ๋อ
เล่
สุขภ
ร่างกาย
อันนั้น
าพความสวย
ครับ
จิตใจไง
ความงาม
ครับผมครับจัดไปครับ
<laughs> ยังไงบ้างคะ
แซวตลอด
อะไรครับ
ค่ะ
จริงๆเป็นคนชอบทานอาหารเสริมมากๆจริงๆทานมาประมาณ5ปีแล้ว
อืม โอ้โห
แต่ที่ทานจริงจังเนี่ยเมื่อ2ปีที่ผ่านมา
ไม่
ไม่
อยู่นี่นั่นเองคาร่าพลัสเคยออกรายการเราแล้วปีที่แล้ว
ใช่ ใช่
ปีที่แล้ว
ปีนี้
สวยกว่า
สวยกว่าเก่า
นั่นไง
ผิวพรรณดีแบบว่าสวยเด็กขึ้นเลยอ่ะ
นี่คือทานต่อเนื่องเลยตั้งแต่ตอนนู้นจนตอนนี้
ต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ
ทานต่อเนื่องไม่เปลี่ยนใจเลย
ใช่ไม่เปลี่ยนใจเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคืออาชีพนักแสดงเป็นอะไรที่แบบว่าใช้เวลาของชีวิตเนี่ยเยอะ
ครับ
ค่ะ
มากๆโดยเฉพาะเวลาส่วนตัวแทบไม่มีเลยนอนก็น้อย
อืม อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็อย่างที่บอกคืออาหารการกินก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนไม่ชอบทานผลไม้จะยิ่งหนักกว่านี้อีก
ค่ะ
แต่ตอนนี้
เพราะฉะนั้นต้อง ตอนนี้ปกติคงที่
อ๋อก็โอเค
เป็นไปตามกลไกร่างกาย
happy อ่ะ happy
แล้ว
happy มาก
อ่ะ
มันส่งผลนะคือพอร่างกายคือผู้หญิงอ่ะพอมดลูกดีฮอร์โมนดีมันส่งผลทุกอย่างดีหมดเลยเรื่องของผิวพรรณดูหน้าของคุณแยมคือผิว
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ละเอียดมากนะเนียนกริบ
นี่เขา เขาเป็นพี่ป้องอีกนะเดี๋ยวดูเขาเด็กมากอะนะ
นั่งนิ่งๆบ้านนี้มีปุ่มเด้งไหมคะเด้งทะลุหลังคาไปเลยคนในครอบครัวคุณแม่ก็ทาน
เออ คุณแม่ทาน
อย่าไปให้คุณพ่อทานนะคุณพ่อทานไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไมคะทำไม
นมขึ้นเลย คุณพ่อนี่ขึ้นแบบขึ้นเป็นพานเลยนะนม
เอ๊ะ หรือว่าแกหรือว่าแกขโมยกินแล้ว
จริงๆคือมันไปปรับฮอร์โมนไงมันปรับฮอร์โมน
อ๋อ
ปรับฮอร์โมนทั้งหมดใช่
ไปดูเรื่องฮอร์โมนป่ะหัวใจว้าวุ่น
คนละฮอร์โมนกันเดี๋ยวถามก่อนแล้วคุณแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพยังไงคะ
คุณแม่เนี่ยเป็นคนมีปัญหาในเรื่องของกระดูก กอแกแกกอแกแกนะคะอายุแกก็เยอะแล้ว50 กว่าแล้ว
แล้วโอ้ไฟทองแล้วสิ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไงเหมาะ
ใช่
เหวี่ยงวีนไหมมีเหวี่ยงมีวีนมีอะไรอย่างเงี้ย
เลย เวียงอารมณ์เสียหงุดหงิด
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลย
บอกเลยว่า
หลังจากที่รับประทานคาราพาส
หลังทานแล้ว
ใช่
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้รับประทาน
เมื่อก่อนบ่นทุกวัน
บน
เห็นอะไรขวางหูขวางตาอะไรบนแล้ว
ไม่ได้บ่นเฮ้ยเดี๋ยวนี้เงียบขึ้นเยอะเลยอารมณ์ดี
เงียบ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแม่พอมาถึงเห็นหน้าสวัสดีครับคุณแม่
เออยิ้มแจ่มใส
<laughs> กาแฟหรือโอวัลตินนะ <laughs> ปกติหน้าเขาอย่างเงี้ย แต่นี่อารมณ์ดีดีใจไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
ถามจริงมาเจอคาราพาสดีใจไหม
ดีใจมากๆค่ะดีใจมากๆที่แบบมีความรู้สึกว่าเออเรามีตัวช่วยที่ถูกต้องแล้วอะเพราะทุก
ฮะ
ค่ะ
วันนี้บางทีไม่อยากจะไปสรรหายี่ห้ออื่นไม่อยากจะไปสรรหาแบบอื่นแล้ว
ตอนนี้คือไม่กังวลอะไรแล้ว
ไม่กังวลอะไรแล้ว
ค่ะ
เห็นปะ
อืม
นี่ไง
จบไหมจบไหม
จบจ้าแต่ให้ตอกย้ำความแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะคะยอดขาย1
อืม
เดือนล้านกล่องนะคะ
โอ้โหไม่มีใครทำได้นะ
ไม่มีใครทำได้และยัง
เยอะมากๆอืม
ไม่มีบริษัทไหนทำได้นอกจากสตาร์ทัน
คง
อืม
ถูกต้องและที่สำคัญการันตียอดขายอันดับหนึ่งในท้องตลาดตอนนี้ถ้าพูดถึงตลาดมดลูกตลาดอาหารเสริมสำหรับผู้หญิงก็ต้องคาราพัสเท่านั้น
ไซ หนึ่ง
ใช่
ให้ฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับหลายคนที่เคยยังไม่เคยทานคาราพัสหรือว่าเคยทานแล้วเปลี่ยนใจไปทานหรืออะไรก็ตามเลยแหละยังไงฝากนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะยังเชื่อนะคะว่าผู้หญิงหลายท่านเนี่ยกังวลมากๆเกี่ยวกับปัญหาผิวพรรณนะคะหรือแม้แต่ภายในร่างกายของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆกับการเลือกอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่นำมาใช้กับร่างกายของเรานะคะ
อือหือ ครับ
ยังขอแนะนำเลยนะคะคาร่าพลัสนั่นเองนะคะคือทานมา2ปีแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าดีมากๆเลยผิวพรรณดีใสขึ้นกระชับขึ้นเป็นได้อย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยก็นี่อายุก็แตะเลข3แล้วนะ
ครับ
นี่ อยากจะสวยใสเสียแบบคุณแยมก็คือคารา
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่22
พัส
23เหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่ไทย
อ้าวจริงๆ
สินค้าคุณภาพราคาก็ประหยัดด้วยโปรโมชั่นอะไรคะพี่ไทยคะ
อืม
1กล่อง690 บาทครับผม
โอ
โอ้
แต่เดี๋ยว้ก่อนครับถ้าซื้อ4กล่องเรามีของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณให้คุณอีก1กล่องนะครับคุณได้ไป5กล่องในราคา
2,760 บาท
2,760 บาทครับเรื่องความสวยความงามต้องยกให้เขาแต่เรื่องอาหารเสริมต้องยกให้ผมครับ
โอ้ กับคาราพัสนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณแยมนั่นเองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ปะปาดาดา ดาดา ปะปาดาปิ้งช้อปปิ้ง ให้คุณเลือกซื้อความสวย
เฮ้ยใช่ไหมคะส้มตำจริงเหรอ
จริงสิ นี่ถึงแล้วพี่ไทย
นี่คุณได้ครับอยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนครับ
ถึงแล้ว
ปิ้ง ให้คุณเลือกซื้อ
สนับสนุนโดยคาราพัส
สุขภาพที่ดี ปิ้งช้อปปิ้ง